สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เพจน้องแบม Travel with me พามากินอาหารเกาหลีร้านชื่อฮาจิบังราเมงค่ะทุกคนสามารถ search ใน Google ได้เลยนะคะ ทุกสาขาใกล้ฉันนะคะ นี่ค่ะวันนี้น้องแบมก็จะพามากินแบบครบเซตค่ะนะคะ ได้เป็นราเมงนะคะ แล้วก็จะได้เป็นเกี๊ยวซ่าหมูค่ะออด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 หนึ่งชุดค่ะ อันนี้น้องแบมจะสั่งเป็นเซตนะคะ ได้เกี๊ยวซ่าค่ะ แล้วก็จะเป็นราเมงค่ะ แล้วก็ after that ก็คือเป๊ปซี่แก้วหนึ่งค่ะ อันนี้แบมสั่งเป็นเซตอยู่ที่ 192 บาทมั้งคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ingredient เขาก็คือเป็น sausage ค่ะที่ใช้กินกับเกี๊ยวซ่าค่ะทุกคนน้ำดำๆที่น้องแบมรินนั่นแหละค่ะ นี่นะคะตัวร้านเขาก็ตกแต่งน่ารักค่ะ ทันสมัยนะคะ วัยรุ่นเข้าได้นะคะทุกคน อาหารของเขาก็ค่อนข้างที่จะอร่อยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะสั่งเป็นชุดนะคะ ได้เป็นเกี๊ยวซ่าแล้วก็จะเป็นราเมงค่ะ ราเมงชิ้นเนื้อเขาก็คืออร่อยนุ่มนิ่มค่ะ น่ากินมากนะคะ กึ่งมาม่าไหม ตัวนี้จะมีความที่จะยืดหยุ่นกว่ามาม่าค่ะ รู้สึกว่าเคี้ยวไปแล้วเส้นไม่อืดไม่หนืดนะคะ แล้วก็ไม่กระหายน้ำค่ะ น้ำซุปเขาจะออกเป็นเหมือนน้ำซุปที่ไม่แบบว่าเผ็ดเปรี้ยวหรือว่าเป็นน้ำซุปที่แบบค่อนข้างที่จะทำมาจากสมุนไพรหรือว่าน้ำต้มของผักหรือเปล่า อันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้จากลิ้มรสจากลิ้นของเรานะคะทุกคน อันนี้เรามาแชร์นะคะ ส่วนร้านเขานะคะ ก็คือเส้นก็คือเหนียวนุ่มอย่างนี้เลยค่ะ ราเมงถ้าใครอยากไปญี่ปุ่นอากาศหนาวๆนะคะ แต่ว่าบ้านเรามันร้อนใช่ไหมคะ อยากสัมผัสรสชาติของเขาก็คือไปร้านที่ฮาจิบังทุกสาขาใกล้บ้านของทุกคนได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเราจะสั่งเป็นจานเดียว เป็นเซต หรือว่ากินแบบ appetizer หรือว่าเป็นน้ำปั่นผลไม้หรือว่าน้ำหวาน น้ำส้ม น้ำเปล่า อันนี้เขาก็มีหมดค่ะ พนักงานกระตือรือร้นดีนะคะ แล้วก็เกี๊ยวซ่าเขานะคะ มีความที่จะหนุบหนิบนะคะ น้ำซอสเศษที่ทำกินกับเกี๊ยวซ่าก็คืออร่อยค่ะ ไม่เหม็นคาวนะคะ น้ำเรียกสั้นๆ ก็คล้ายๆน้ำซอสดำอะค่ะ ทุกคนนะคะ นี่ค่ะเหมือนเส้นมาม่ามากนะคะ ทุกคนแต่ว่าตัวนี้จะเป็น เป็นเส้นที่อ่อนนุ่มกว่ามาม่านะคะ แล้วเคี้ยวสะดวก กลืนได้สบายมากค่ะ แล้วก็อร่อยมากนะคะทุกคน น้ำซอสเขาไม่ได้มีสีที่เข้มฉูดฉาดนะทุกคน เป็นสีที่คล้ายๆน้ำซุปนะคะ ส่วนใหญ่ แต่ว่ารสชาติจะมีความกลมกล่อมออกไปทางผลไม้ต้ม หรือว่าออกไปทางแบบว่าพวกซุปมากกว่าค่ะทุกคน จากลิ้นสัมผัสของน้องแบมเองนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครต้องการจะไปกินก็ search ที่ใกล้ฉันได้เลยค่ะ ถ้าแนะนำเลยนะคะ ให้กินเกี๊ยวซ่าร้านเขาคืออร่อยมากนะคะ ก็คือหมูข้างในก็คือเปื่อยนุ่มนิ่มนะคะ แล้วก็เป็นเซตแบบนี้ค่ะ แบมแนะนำเลย แบมเอาเซต 192 ค่ะ รวม VAT นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถรูดสแกน จ่ายเงินสดหรือว่ายังไงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาบริการให้เราเองค่ะ แล้วเราก็สั่งชุดหนึ่งนะคะ เขาไม่มีแบบว่าจำกัดเวลานะ เราอยากนั่งไปเราก็นั่งไปเลยค่ะ ตัวแม่ตัวมัม อันนี้เราก็เอามาให้พี่ๆดู ชิ้นตัวนี้ก็คือคล้ายๆชิ้นเนื้อนะคะทุกคน มีความเหนียวนุ่ม เข้าปากเข้าไปก็ Amazing, this is very yummy นะคะ ฮาจิบังราเมง <laughs> ใช่ทุกคน ไปกินกันนะ เพราะว่าอร่อยมากนะคะ ถ้าใครอยากไปกินก็ search ใกล้คุณได้เลย จะนั่งโบ๊ท นั่งมอเตอร์ไบค์ นั่ง car นั่ง Grab หรือว่านั่งรถไฟ หรือว่านั่งรถประจำทาง นั่งเรือก็ไปได้เลยนะคะ ส่วนสาขาที่เราไปกินก็อยู่ที่เดอะมอลล์รามคำแหงมั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่แหละทุกคน สงบเงียบมากค่ะทุกคน คนไม่พลุกพล่านนะคะ แต่ว่าก็ดีค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสูง ถ้าใครอยากไปทำอะไรตรงนั้น ใช้ความคิดวิเคราะห์วางแผนก็ไปที่นั่นได้ค่ะ คนไม่พลุ่งพล่าน แล้วก็มีร้านอาหารอร่อยนะคะ มีท็อป มีซูเปอร์มาร์เก็ต มี security ดูแล มีธนาคาร มีของกินของใช้นะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าคนที่นั่นก็ค่อนข้างน้อย เหมาะสำหรับการไปทำกิจกรรมนะคะ นี่ค่ะ ราเมงเราก็คือละสายตาจากราเมงไม่ได้ แบมก็ดูดกินเข้าไปค่ะ สามคำก็คือหมดถ้วย เพราะว่าแบมกินจุ กินเก่งมาก ไม่รู้ว่าไปใหญ่ที่ไหนหมด <laughs> ใหญ่ตรงไหนหมดทุกคนคอมเมนต์มาสิ แบมก็ชอบกินของแบบนี้อยู่แล้ว เพจแบมจะเป็นเพจกินเที่ยวนะคะ Travel with me เที่ยวกับแบม ขอให้พี่ๆที่เห็นคลิปวิดีโอกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าเป็นกำลังใจให้เพจตัวเล็กตัวน้อยของแบม ผู้หญิงน้ำหนัก 70 กิโลคนนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบมตั้งใจทำมากนะคะ สิ่งที่พรีเซนต์ออกมาจะเป็นตัวตนของแบมนะคะ แล้วก็จะเป็นธรรมชาติที่สุดนะคะ ไม่มีการปรุงแต่งนะคะ หรือว่าแอ๊บแอ้กับพี่ๆทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือแชร์สตอรี่ความชอบนะคะ การที่แบมมากินแบบนี้ก็คือแชร์กระจายรายได้ให้กับกลุ่มร้านค้าร้านอาหารที่เขาเปิดทำธุรกิจนะคะ จะได้มีผลกำไรมีคนรู้จักมากขึ้น แบมไม่ได้ผลประโยชน์อะไรนะคะทุกคน แต่ว่าแบมอยากจะมาเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจ หรือว่าเราเป็นคนชอบกินชอบเที่ยวอยู่แล้ว อย่างน้อยเราก็อัดคลิปตัวเองมาลงให้พี่ๆคนที่ชอบกินชอบเที่ยว ชอบอยากเห็นสิ่งใหม่ๆ อย่างเงี้ยแบมก็จะอัปโหลดลงเรื่อยๆนะคะ ใครที่อยากติดตามนะคะ ก็กดคอมเมนต์นะคะ พูดคุยนะคะ กดติดดาวได้เลย อันนี้แบมเอามาฝากแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน บุยบุย จุ๊บจุ๊บ ติดตามหนูด้วยนะ Please follow แบม.